สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยาย่าหญิงสวยมากๆเลย
สวยมาก
ก็สวยวันสวยคืน
มีอะไรอัปเดตข่าวดีอะไรมาอัปเดตแล้วบ้าง
จริง
เออ
นะ
ก็มีคุยกันค่ะ แต่ว่าก็เดี๋ยวอาจจะรอให้โควิดมันหายไป
อ่า
ซาก่อนส่วนใหญ่เขาจะไปวิ่ง
สักก่อน
คุณยายาหญิงเนาะออกกำลังแล้วก็
ใช่ใช่ออกกำลังกายใช่
ออกกำลังกาย
เป็นส่วนหนึ่งทำให้
ค่ะ
ดูแลดี
สดใสด้วย
ก็เกี่ยวค่ะ แต่ว่าแบบเวลาเราไปออกกำลังกายบางทีคือร่างกายเราอะแบบว่าสุขภาพดี แต่ว่ากลิ่นเนี่ยก็เป็นเรื่อง
อ่า
เหงื่อเนาะ
สำคัญมาก
สำคัญสิ
เนาะจริง
เพราะว่า ปกติเวลาเราไปวิ่งบางทีอย่างอย่างช่วงนี้สวนสวนสาธารณะเริ่มมาเปิดแล้วอะไรเงี้ย
ไหนจะเหนื่อยจะอะไร อ่าใช่
ก็จะมีคนมาแบบขอถ่ายรูปหลังจาก
ใช่
เออเออ
วิ่งเสร็จ
ใช่
เออเออ
อะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบ
จริง
เราก็ต้องดูแลให้ตัวเองดูแบบดูดีอยู่
นี่ไงนี่ไง
ดูสดชื่น
ตลอดเวลาตอนใช่
จริงนะจริง
ตลอด
เพราะไม่งั้นแบบว่า
นะ
ต่อให้เราวิ่งเก่งแค่ไหนมาถึงหู
กลิ่น
เปรี้ยวมากพี่หญิงเปรี้ยว
ต้องเมาอ่ะเออต้องเมาแหละ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่หน้าเปรี้ยวนะคือกลิ่นเปรี้ยวมากอะไรเงี้ย
ใช่ไม่ได้เราต้องดูแล
โอ้
ทำยังไงล่ะพี่คุณหญิง
ตัวเอง ก็เราก็ต้องมีตัวช่วยดีๆ ค่ะ อย่างหญิงหญิงก็เป็นพรีเซนเตอร์ของ
อ่า
Madame fin มา สอง ปีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ ก็ใช้น้ำหอม Madame fin ตลอดแล้ว ตอนนี้ก็มีครีมทาผิวด้วยที่เป็นครีมทาผิวที่ช่วยในเรื่องของกลิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเหมือนทั้งอาบด้วยทั้ง
หอมชอบตัวนี้
ขอลองหน่อยไหม
ฉีดทั้งทาใช
จริง
นี่
่
นี่นี่
ตอนนี้เขามีกลิ่นใหม่ด้วยนะคะ อย่างกลิ่นเจ้าเจ้าเจ้าสีฟ้าเนี่ยหญิงหญิงใช้แล้วหญิงชอบมากเพราะว่าหญิงรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบสามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงอยากให้ลอง
ใช่ใช่ชอบมากหอม
เป็นยูนิเซ็กซ์นะ
ดม ใช่เป็นยูนิเซ็กเลยแล้วก็
ที่ออกมาเพิ่งตอนช่วง summer นี้เลย
อุ้ย
ใช่ใช่ อันนี้เป็นเป็นเป็นกลิ่นใหม่ช่วง
หอมจริงค่ะ
summer ช่วงนี้คือจริงๆเมืองไทยอะ
หอม
Finish เนี่ยเหรอ
summer summer ทั้งปี <laughs> อยู่แล้ว
ใช่
ไม่แต่สีม่วงนี่ก็ใหม่มะ
ใช่ค่ะ
ไม
ใช่สีม่วงก็ใหม่
ไม่ไม่ไม่ม่วง
่นี่แม่
เป็นเป็นสองสีที่
ก็หอม
กลิ่นนี้
ใหม่ค่ะ สีฟ้ากับม่วง
เคยลองม่วงม่วงหอมมากคุณ
ม่วง
ใช่ แต่ว่าสสีแดงเนี่ยคุณแม่ชอบมาก แม่น้อยกับหญิงเนี่ยชอบ
แม่น้อยใช้
ใช่พี่พี่
มาก
สิ
ใช้อยู่สีแดง
ใช่ คือจริงๆเราต้องบอกว่าน้ำหอม Madame fin เป็นหลายๆคนก็ทราบอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเวลาฉีดบนตัวต่อให้เป็นกลิ่นเดียวกัน ฉีดบนตัวหญิงกับฉีดบนตัวแพทเนี่ยก็จะเป็นคนละ
พี่แพทไม่เหมือน
กลิ่นมัน
กลิ่น
กัน
จะต่าง
ใช่ค่ะ
อืม
อย่างบอกว่าผู้ชายบางคนบอกว่าอยากได้กลิ่นแบบลึกลับทรงพลัง
อ่ะ
จริงๆหญิงบอกว่าอย่างที่หญิงบอกว่ากลิ่นเนี้ยคือผู้ชายใช้ได้บางที
ผู้ชายใช้ได้
ได้
อ่ะ
ไหม
ใช่ไหม
ผู้ชายบางคนก็จะรู้สึกว่าเอออยากได้กลิ่นเหมือนแป้งๆ
อ่
อ่
กลิ่นเหมือนแบบ
าเหมือนทา
า
หอมๆแค่รู้สึกเออรู้สึกเย็นๆ
แป้ง
เย็นเย็น
สบายๆเพราะผู้ชายบางทีก็เหมือนกับไม่ค่อย
ชื่น
ไม่หวาน
กล้าใช้น้ำหอมกลิ่นที่แบบฉุนมากๆ
หวานหวาน
อ่า
มาก
อะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ เนาะ
ๆแล้วผสมกันได้ด้วย
ผสมกันได้อย่างสมมติตอนเช้าแบบหญิงหญิงหญิงฉีดตัวนี้มาใช่ไหมคะกลางวันสมมติไปถ่ายละคร
อ่ะ
อืม
เราอยากได้ความรู้สึกที่เป็นผู้หญิงมากขึ้นหญิงก็อาจจะฉีดตัวนี้ซ้ำเข้าไปเพราะว่าอย่างตัวขวดใหม่สีม่วงเนี่ยจะมีกลิ่นที่ทรงพลังเหมือนเป็นผู้หญิงที่แบบ
ทับ มีเสน่
เหมือนมีเสน่ห์ใช่เวลาเราไปถ่ายละครอ่ะ
ห์ลึกลับแม่แม่ต้องฉีด
มาดามฟินเขาดีจริงๆนะ
บางทีกลิ่นกลิ่นมันมีส่วนช่วยทำให้ character เรามันมาด้วยนะเวลาฉีดปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยทรงพลังอะไรอย่างเงี้ย
ชัดขึ้น
เพราะเวลาพี่หญิงเล่นอะไรเขาก็จะต้อง inner
ใช
ในแบ่บของ
จริง
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าพอเราได้แบบรู้สึกว่าพอฉีดไปเรารู้สึกว่าเหมือนมีใส่กระโปรงอยู่ข้างล่าง
ฉันใช่
เออ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเหมือนแบบมันมีพลังอะไรอย่างเงี้ยในการทำงาน
จริงจริงจริงนะ
ผสมกันได้คิดดูอะใช้อ่ะนี่หนึ่งสามวันก็สามกลิ่น
ใช่
แล้วผสมกันไม่ตีกันด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ไม่ตีกันด้วย
กลิ่นเขาเสริม
ผสม
กลิ่นเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้
กันมาก
สามกลิ่นเลยได้ไหมพี่
ได้ค่ะจริงๆเราก็ถ้าสมมติใช้ทั้งครีมทาผิวบวกกับน้ำหอมอาบน้ำไปคือ
นี่
ไม่หลุดนะคะ กลิ่นไม่หลุดอยู่นานใช่ค่ะ
อยู่หลายคนสงสัยอย่างนี้คุณหญิงว่าบางทีน้ำหอมฉีดไปออกจากบ้าน พอยังไม่ถึงที่ทำงานอะไรกลิ่นหมดแล้ว
ใช่ค่ะอันนี้ไม่ค่ะ
อันนี้ยัง
อันนี้ทนนาน ยี่สิบสี่ชั่วโมง
จริง
แล้วบางทีหญิงใช้เนี่ย คืออย่างเราใช้มานานหลาย ๆ ปีเนี่ย เราทั้งฉีดทุกวันทาครีมทุกวัน
จริง
รู้สึกว่าขนาดนอนเรายังได้กลิ่นติดอยู่ในหมอนเราเลยอ่ะ
กลิ่นจริง
คือเรารู้สึกหอมของเราไปทั้งวันเลยใช่
แล้วหลอดใหญ่ๆนี่คืออะไรคะ
เออ
อันนี้เป็นครีมทาผิวค่ะใช่
body body
เป็น body lotion ซึ่งก็มีกลิ่นของดอกไม้หอม
หอมมากเมื่อกี้เราแล้วหอม
หอมมากแล้วก็ชุ่มชื่นมาก ๆค่ะ
อุ้ยหอมหอม
หอมจริงหอมจริง
ขอหน่อยแม่
เพราะฉะนั้นเราจะฉีดน้ำหอมแบบนี้
ใช่ค่ะ
เราจะตามด้วยโลชั่นก็หอมเสริมกันไป
ขอโปรดีกว่าอยาก
ใช่ค่ะ
อยากได้ละ
เอาโปรเลยโปรอยากได้ละ
โปรโมชั่นวันนี้นะคะก็น้ำหอมมาดามฟิน
ของแถมเยอะ
สอง ขวดค่ะปกติเนี่ยราคา สามพัน บาท แต่วันนี้เราลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ชมที่โทรมาเฉพาะตอนนี้เลยนะคะ รับฟรีน้ำหอมไปอีก หนึ่ง ขวดเลยนะคะ แล้วก็โลชั่นดอกไม้นี่ขวดขวดใหญ่แบบนี้หลอดใหญ่แบบนี้เลยอีก
นี่นะ
หนึ่งหลอดนะคะ
วันนี้ไม่ได้ฉีดน้ำหอมมาพอดี
พร้อมกับโลชั่นน้ำหอมอีกสอง
หลอดเล็กๆอัน
หลอดนี่อ่ะอยู่
ปกติก็
นี้
นี้
คือ
เป็นเป็นเป็นกลิ่นเดียวกับน้ำหอมเลยนะคะ
ก็คือสรุป
สรุปคือได้ทั้งหมดเนี่ย
น้ำหอมเซ็ตขวด
หกชิ้น
หกชิ้น
นะคะจากราคาเดิมเนี่ยเกือบ หกพัน บาทวันนี้ซื้อในราคา
โอ้โห
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะคะ
ค่ะ
สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ นะคะ แอทฟินเก้าหกนะคะ หรือว่าโทรที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ค่ะ
อ่า
ย้ำโปรอีกรอบหนึ่งพี่หญิงคนสนใจมาก
โปรโมชั่นนะคะ ซื้อน้ำหอมมาดามฟิน สอง ขวดปกติราคา สามพัน นะคะ วันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ และถ้าโทรมาเฉพาะในรายการตอนนี้นะคะ รับฟรีไปเลยน้ำหอมอีก หนึ่ง ขวด โลชั่นดอกไม้หลอดใหญ่หนึ่งหลอดนะคะแล้วก็โลชั่นทาตัวหลอดเล็กอีก
โลชั่น หลอดใหญ่เลย
สอง หลอดทั้งหมดได้ไปเนี่ยหกชิ้นนะคะ แต่ราคาเนี่ยปกติเกือบ หกพัน บาท วันนี้ได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะก็
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบซื้อน้ำหอมที่ไหนไม่ได้
สองแถมสี่
ใช่สองแถมสี่
อันนี้ได้ทั้งเซ็ต
คุ้มมากคุณคุ้มรีบโทร
ใช่ค่ะ ก็ add มาได้เลยนะคะที่ แอทฟินเก้าหกนะคะ หรือว่า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สามค่ะ
แม่แม่แม่ฉีดทั้ง
แต่ว่าตอนนี้คือ น้ำไม่
แม่ฉีด
อย่าง
นภาบอกว่า
แม่ฉีดทั้งตัวแล้วค่ะ
สามกลิ่นโลชั่นโลชั่น
นภาบอกวันนี้มากระซิบพี่บอกว่าวันนี้ลืมฉีดน้ำหอมมาพอดี
ไม่น่า
ขอบคุณหญิง
ฉีดเยอะ
ขอบคุณมากนะ
นะคะ
มากขอบคุณ
ขอบคุณ
คะ
มาก
แต่แล้ววันนี้
ขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
ภารกิจเยอะด้วย
นะคะขอบคุณค่ะ
วันนี้ไปทั้งวันติดทนงาน
โอ้ยขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณ
มากค่ะ
อ่าอ่า
มากค่ะ
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะชุดพิธีกรสวยๆจากโมดูค่ะแล้วก็เครื่องประดับของเราอัจจิรี่ค่ะ
ขอบคุณ อ่า ค่ะ
วันนี้พวกเราหอมกันแล้วสี่คนนะคะลาไปพร้อมกันเลยกับคุณยายาหญิงนะคะ
มาก
พวกเราผู้หญิง
ค่ะ
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วสวัสดีค่
ยกกำลังแจ๋วสวัสดี
โอเค
สวัสดีค่
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ